โปคิออน เซริอุสตายห่าแล้ว ดูเหมือนแอดมินก็ยังอาลัยอาวรณ์เซริอุสอยู่นะเนี่ย ว้าว เจ๋งแฮะ สกิลนี้มันช่างสะดวกสบายดีจริงๆ เพราะเธอเลยนะเราถึงออกมาได้อย่างปลอดภัย ขอบใจนะเซรี่ นั่นน่ะเป็นพื้นที่ที่ฉันดูแลอยู่ ไม่ไกลเท่าไหร่อีกไม่นานก็คงถึงแล้วล่ะ แต่ท่านไอเดนคะ ขอบพระคุณนะคะที่ช่วยเหลือพวกเราเอาไว้ ไม่อย่างนั้นพวกเราคงต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ และอีกอย่าง คือเรื่องที่ท่านกรุณาช่วยลบท่านเซริอุสให้ หากปล่อยไว้แบบนั้นอีกไม่นานท่านคงได้กลายเป็นไวรัสแน่ๆ ข้ามั่นใจว่าท่านคงไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เหนือสิ่งอื่นใดคือท่านได้มอบชีวิตใหม่ให้กับพวกเรา เราจะทำตามความปรารถนาของเขา และพวกเราจะขอติดตามท่านค่ะ ประกาศ เซรี่และพรรคพวกอีกห้าสิบคนได้ลงทะเบียนเป็นประชากรของหมู่บ้านเอิร์ธเรียบร้อย เซรี่คือฉันมีบางอย่างที่อยากจะรู้น่ะ สิ่งที่เรียกว่าดาวน่ะ มันคืออะไรกันแน่ ขออภัยค่ะ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน ทราบเพียงแค่ว่ามันเป็นแหล่งพลังงานของเขา และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเขานะคะ และยังบอกอีกว่ามีของแบบนี้อยู่อีกมาก ไม่ใช่มีเพียงอันเดียว นั่นคือทั้งหมดที่รู้ค่ะ ไม่ผิดแน่ พลังของผู้ควบคุมระบบไม่เพิ่มขึ้นมาสักพักหนึ่ง จนกระทั่งได้ดูดซับไอ้สิ่งที่เรียกว่าดาว อำนาจผู้ควบคุมระบบเพิ่มขึ้น ผู้ควบคุมระบบเลเวลสี่ หากคนที่ดูดซับไม่ใช่เรา แต่เป็นเจ้าไวรัสนั่นแล้วก็ ดูเหมือนว่าพวกเราจะมาถึงแล้วนะคะ เมืองของท่านไอเดน ดูเหมือนว่ามีหลายที่ที่ต้องซ่อมนะคะ ก็นะ ทั้งหมู่บ้านมีแค่ห้าคนเอง จะไหวไหม ท่านไอเดน กลับมาแล้วเหรอครับ พวกเรากำลังรอท่านอยู่เลย พวกนายรู้เหรอว่าฉันกำลังจะมา อ่าครับ อันที่จริงแล้ว มีบางคนมาถึงก่อนแล้วนะครับ ไอเดน ฉันว่าแล้วว่านายต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง อะอาเลีย ว้าว รอบนี้พาคนมาเยอะจังเลยนะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ไว้ค่อยบอกทีหลังละกัน คนคนนั้นมันอะไรกันน่ะ พลังและมานาที่มหาศาลจนน่ากลัวนั่นมันอะไรกัน อาจจะพอๆกับท่านเซริอุส ไม่สิ อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ ว่าแต่เธอเถอะ ไปทำอะไรมา ก่อนหน้านี้ก็เห็นติดต่อไปไม่ได้ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวนายก็ได้รู้เองแหละ อิหยังวะนั่นมีคนหล่นมาจากฟ้าด้วย เพลเยอร์เหรอ ไม่สิ เดี๋ยวก่อน เธอมัน ผู้ปฏิบัติการนี่นา พวกเราต้องวิ่งหนีแล้วล่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัว ตอนนี้พวกเราไม่ใช่บั๊กอีกต่อไปแล้ว นี่จะไม่ให้พวกเราได้พักเลยหรือไงกัน ต้องมาปะทะกับผู้ปฏิบัติการตอนนี้เนี่ยนะ เราคงต้องใช้สิ่งนี้อีกครั้งแล้ว พี่คะ หนูขอโทษ หนูแพ้มันจนได้ พี่คะ หนูขอโทษนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เธอทำได้ดีแล้วล่ะนะ จริงนะ อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าโทษที นายคงตกใจน่าดูเลยสินะ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะ เธอมีชื่อว่ามีอา เป็นผู้ปฏิบัติการน่ะ เธอเป็นคนที่ฉันไว้ใจที่สุดแล้วนะ นึกออกแล้ว เจ้า NPC นี่คือคนที่มีพลังของผู้ดูแลและผู้ปฏิบัติการนั่นสินะ ไหนจะคนพวกนี้ที่หลบหนีจากการจับกุมของระบบอีก แล้วทำไมพวกเราถึงได้ อาเรีย นี่มันหมายความว่ายังไง คนที่นั่งอยู่ตรงนี้คือคนที่พยายามจะลบพวกเรา การที่เธอพามาแบบนี้ต้องการจะทำอะไรกันแน่ ฮึม แล้วมันมีปัญหาตรงไหนกันยะ ก็ในเมื่อพวกเราแค่ทำตามหน้าที่ พวกเราได้รับคำสั่งให้คอยคุ้มครองระบบ และด้วยคำสั่งนั้นพวกเราจึงคอยไล่จัดการบั๊กยังไงล่ะ มันก็มีวิธีอื่นอยู่ไม่ใช่หรือไง ทำไมพวกเราถึงต้องโดนลบด้วย คิดว่าพวกเราคิดเองเออเองได้หรือไง นอกจากลบมันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว อย่ามาพูดบ้าๆนะ ถ้างั้นแล้วทำไมฉันถึงได้แก้ไขบั๊กได้ล่ะ อะไรนะ อย่ามาโกหกไปหน่อยเลย เรื่องแบบนั้นน่ะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เอาละเอาละทั้งสองคนใจเย็นลงก่อน ฉันไม่เชื่อหรอกนะคะพี่การที่แก้ไขบั๊กได้โดยที่ไม่ลบเป็นไปไม่ได้ ขนาดผู้ดูแลยังทำไม่ได้เลย เฮ้อ งั้นฉันจะเข้าเรื่องก่อนเลยนะ ไอเดน นายน่ะมีความคิดที่จะมาเป็นผู้ดูแลแบบเต็มตัวบ้างไหม เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายของพวกเรา นายไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก ไม่สิ นายน่ะ ต้องมาเป็นผู้ดูแลเท่านั้น